ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ FC แฟนช่องมาเยี่ยมแม่ชีอีกแล้วเด้อค่ะ นี่แหละค่ะผู้ที่ถือจนได้ซื้อรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่คันนี้ ค่ะคันนี้มากงวดนี้ก็สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ โอ้ทะเบียนรถงามได้นี่พ่อ 77872เนาะโอ้ทะเบียนรถงามคักพ่อ
เออทะเบียนรถก็งามมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ สวัสดีคุณพ่อค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จังว่าดีเที่ยสองเด้อเที่ยสอง
ค่ะ แฟนพันธุ์แท้เนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
ค่ะ
บ่
ค่ะ
เคยได้เห็นได้ยินแต่เสียงเว้าบ่เห็นหน้าจักเทื่อเสนอ
ค่ะหุ่นบางๆล่างน้อยๆจังซี่แหละเนาะพ่อเนาะ
เออ คนงามเนาะมันก็ธรรมดาล่ะเว้ย
เออกิน
เออ
นอนศาลากินข้าววัดมันเป็นจังซี่ล่ะพ่อ
โอ้ย
รับแต่ผ้าถอยผ้าเด้มันเลยอุดมสมบูรณ์ <laughs> เนาะพ่อเนาะมันเลยอุดมสมบูรณ์ในจักหน่อยพ่อ
โอ้ยสาธุดอกเออเนาะ เออ
งวดนี้เอาให้ได้เด้อพ่อเด้องวดนี้เด้อ
โอ้ยสาธุสี่งวดแล้วครับผม
ค่ะ แม่นบ่ค่ะพ่อโอ้
บ่แม่นได้เด้ จนสิเป็นบ้าแล้วนี่
โอ้ ว่ามาฮอดแม่ชีแล้วนี่ล่ะคือจังอันงวดที่แล้วพ่อนยาน FC แฟนช่องบ่เอา90เนาะ
ครับ
แม่บอก60ตีลังกาพ่อแม่เพิ่นก็บอกตีลังกา
นี่ล่ะตัวผมกลัวน่ะนะ
บัดนี้พ่อก็เลยว่าแม่ลูกย่าน FC บ่เอา90ลูกขอเอา90เสียบเด้อแม่ว่าจัดไปลูกกันเพราะว่าแล้วลูกกันก็เล่าอยู่แล้วว่าสิเป็น90 09 นะแต่ว่าเราเว้าตรงๆบ่ได้นะถ้าเว้าตรงๆบ่ได้
ก็แบบเดียวกันอยู่แล้วนะ ระวังเด้อเลขหกกับเลขเก้านะ
ขนาด ตีลังกาเด้อ่
กลับแน
มันนี่ใครตัวพ่อผู้ลางคนกลับอัน60กับ90น่ะ กลับ90ซื่อๆผัดบ่เอา09นี่ติพ่อมันเป็นตาอู้
เออ
<laughs> เนาะ
ครับ
นะพูดอะไรจังซั่นละแฮงแต่เสียดายเนาะพ่อเนาะเอ้า
ครับ เสียดายนะผมเสียดายสี่งวดล่ะ
ค่ะวันนี้งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ไปไสเลขมันอยู่แล้ว
จักว่าล่ะ
เลข3ตัวก็สิเป็น527 07แล้วก็ตัวนักตัวแน่นก็สิเป็น52 59เท่านั้นนะพ่อนั่นล่ะตัวที่สิได้เงินแต่ว่า07นี่ระวังมันหักหลังเฮาแน่เด้อ <laughs> นะพ่อเนาะ
เออมีผมผู้เดียวได้ดัดมาเลยดิ
ว่า
ผมอยู่สว่างกับบัดไตผมเคยโทรมาหาเทื่อนึงอยู่ครับ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะแม่นบ่พ่อ
ครับผมโทรมาหาที่ว่า ให้มาสะคอบเด้อว่าจะเป็นไกล
ค่ะค่ะ
มาทางวัดดู
ค่ะค่ะแม่น
ก็เลยถามแลนกายไปกลับขึ้นมาผิดมาเปิดมา
โอ้ ค่ะ โอ้
ผมก็ได้
งวดนี้ก็ให้สมหวังเนาะพ่อเนาะงวดนี้ให้สมหวังเด้อพ่อเด้อค่ะ
ครับโอ้ยสาธุให้ได้มาใกล้ๆอีกเนี่ย
ค่ะค่ะ
ให้ได้
ค่ะนี่ก็ล้วนแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นน้ำใจของ FC แฟนช่องเบิดเปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นมาซอยทรายแม่ซี่แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งแอดก็ได้สั่งให้เล่าก็สิเป็นตอนเช้าเนาะค่ะเดี๋ยวสิถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า ได้สั่งทรายมาเฮ็ดทางแห่งความสำเร็จเนาะค่ะ ให้แม่ซี่ไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะผู้ใดร่วมอนุโมทนามากะ เตรียมตัวนะคะเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีนะคะพี่น้องคะนำกันนะคะบ่ว่าสิเป็น FC แฟนช่องต่างๆนานาเนาะค่ะที่ได้ร่วมจตุปัจจัยมาเนาะค่ะเพื่อ เฮ็ดทางไปสู่ความสำเร็จเนาะค่ะ ก็สิได้สั่งอิฐสั่งทรายเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะน่าจะเป็นมื้ออื่นค่อยสิฮอดเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อมารอบสองแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรอบสองนะคะคุณพ่อเนาะ
มามันบ่ไกลเด้
มันว่าไก่มันว่าพ่อ
มา ก็ ลัดมันนั่นก็มันว่ามันเดียมันยอดเดียนี่ก็ อันนี้รถบ่ไกล
ค่ะ ก็ใกล้ๆกันเนาะพ่อเนาะ
นั่น มา ที่แรกอ้าวสิโอนนี่สิไปซั่นดอก
เออ
ไปด้วยเจ้าของนี่ว่าน่าซั่นดอก
<laughs> มาได้ตัวเองแล้วมันคักเนาะพ่อเนาะ
บ่ไกล มัน
ค่ะ
ฟังจากปากโลดซั่นดอก
ค่ะ
ว่า
บุญหน่อยดีก็บ่ได้เลยเนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายได้แม่ยังได้อยู่
แม่น ซื้อไปเสี่ยงแล้วฝันว่ากินขวดเนาะ
อืม
ขวดเบียร์สร้างยำพวดพวดโอ้ยมากินของแข็งของเงิน
<laughs>
นั่นจะเนาะขั้นว่าได้นั่นนี่เขาจะไปเพิ่มเนี่ยบ่
โอ้
กินขวดเบียร์สร้างยำพวดพวดพวดอยู่
เออซื้อแล้วก็เลยซื้อหน่อยว่าเท่าไป
แล้วก็ซื้อแล้วเลย
<laughs> คันแม่นว่าฝันได้กินเนื้อซึกเอิกไล่ก็สิ
เขาว่าได้นั่นได้นี่นี่นั่นนี่เขาก็จะไปเพิ่มมันบ่
เออ เออบัดนี้เปลี่ยนใจเด้อบัดนี้พอเด้อคันว่าฝันยำขวดเบียร์สร้างนี่เอามันหลายๆเลย
มันได้สิเนาะ
บัดนี้งวดนี้เด้เป็นไงมักนำบ่นี่อัน527นี่กับ52 59
527 52 59ติ
07ของเรา07ของแม่เพิ่น
งวดนั้นพระอาจารย์ ตีออกมาได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
ค่ะแม่น09แล้วก็51เด้ของเราบ่ต้องกลับเลยเด้ แล้วว่ามันเป็นไปไสบ่ได้งวดนี้เป็นได้แค่52กับ59ถ้ามันแปลจากแม่มา ถ้ามันแปลจาก52707มาคือสิเป็น52กับ59ทันทีเลยถ้าบ่เป็นก็คือเป็นของแม่ ถ้าเป็นก็คือเป็นของเราเลยตรงๆบ่ต้องกลับบ่ต้องปีน52 59ต่อไปถ้า
คุณว่า
ถ้าบ่แปลของแม่เด้อของแม่เป็นเลขเทพเนาะเลขเทพ527แล้วก็07เดี๋ยวนี้ถ้ามันเปลี่ยนก็คือ ถ้ามันกลับเป็นเลขผีก็สิเป็น52กับ59ทันที ตรงๆว่าซั่นพ่อ นั่นก็เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ ก็ว่าของบ่มีหักได้แล้วเนาะพ่อเนาะของบ่มีหักนะคะอันนี้มันเป็นน้ำบุญผ้าวาสนาอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
ของบ่มีหักเนาะของบ่มีหัก แม่นแม่น
ว่าคันมันงวดที่แล้วเนี่ยคันฝันว่าได้กินเนื้อซึกเอิกไล่สิไปยุ้มอีก
ว่าสิเพิ่มอยู่ไปกินขวดเบียร์สร้างเนาะยำโหอาจบอกว่าไปกินของแข็งกันเป็นโหกิน ก็ซื้อแล้วซื้อเลยตัว
เออก็เลยบ่ได้ไปตืมมันบ่พ่อ
บ่
ค่ะก็ยังดีอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะงวดนี้ก็ขอให้ได้สามตัวตรงเนาะพ่อ
แม่นมันไม่เห็นมาสร้างซอยกันตัว
ค่ะ
ว่า แต่เก่าปู่เราบ่ให้อึดให้อยากนะ คันมาเฮ็ดมาสร้างนำ
แม่นแม่น ค่ะ งวด
เราบ่ขาดตายหงายไว้นะ
งวดที่แล้วพ่อก็เอา 906 ใส่ให้อย่างดี แล้วมาแถมมาออกลาวสามตัวอีกเด้อพ่อ 906 หั่นน่ะ แม่น ออกลาวสามตัวพุ้นดิ
โอ้
ถัดมานั่นน่ะ ออกลาวอีก
นำก้นอีก
<laughs> ย้ำให้ช้ำใจอีกเด้ 609 อีกเด้พ่อ
มันมักสิ
ตาม
นำก้นกันเนาะ
แม่นแม่น ออก 90 แล้วยังมาออก 609 ของเฮา อันออกปล่อยเลขลาว ปล่อยเลขไทยไปมาออกเลขลาวอันแม่พ่อ
มันนั่น มันไล่ๆ ลาวกับไทยไล่ก้นกันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ จังว่า 527 นี่ก็ซื้อลาวไว้แหน่ หามันเข้าสามตัวตรงเนาะพ่อเนาะ คุณแม่มารอบสอง งวดที่แล้วก็ได้โชคได้มาเนาะแม่เนาะ บ่ได้มันอันได้หน่อยเดียวก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
มาอัน มาส่องเบิ่งขัน อันขันน้ำมนต์ให้เอฟซีเบิ่งแหน่ แม่เฮ็ดเมื่อคืนแม่ลืมบ่บอก
โอ้ โอ้ ได้ ได้ ได้แม่ สาธุ อันนี้ขันน้ำมนต์เนาะแม่เนาะ เฮ็ดเมื่อคืนนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ มันก็สิบ่ม่อม 71 72 คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาทักมาทายกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อพี่น้องค่ะ
เรามีตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ย มีแต่ตัวอ้วนๆ อะไร
นะพี่น้อง เอา เห็นเป็นตัวใดพี่น้องคะ พิจารณาซอยกันเนาะ
ตายแล้ว แตก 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 โอ้ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ ปืนน้ำแข็งว่ะ ปืนน้ำแข็งเหรอเนี่ย ปืนน้ำแข็งเหรอวะ ดูดู
ค่ะ แม่คะ สาธุค่ะ กำลังเขียนให้เอฟซีแฟนช่องเด้อค่ะ สาธุ
สาธุลูก
ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะ คือจั่งมื้อนี้ก็คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ก็มาร่วมเป็นทรายเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ถืกหน่อยก็ดีกว่าบ่ถืกค่ะ เพิ่นก็ร่วมเป็นทรายเนาะค่ะ 1,000 บาทเนาะค่ะ แล้วก็คุณพ่อนั่นก็บูชาข้าวสารกลายเป็นหินร่วมทรายนำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ 1,000 บาทเนาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่มาร่วมทรายร่วมหินมื้อนี้ร่วม แล้วก็บูชาข้าวสารเป็นหินเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ แล้วก็คุณแม่สามก้อนเสาทางฮ่องกง แม่เพิ่นว่าจั่งใดแน่ก็คือ ว่าสิส่งหยังก็มาหาแม่
เพิ่นสิซื้อปลาหมึก
โอ้ ซื้อปลาหมึกแห้ง
จ้า ซื้อปลาหมึกมา
ของชอบของครอบครัว ของชอบของแม่ชีเนาะ ค่ะ
เพราะว่าสันเช้าสันเพล
โอ้ พ่อได้อัน จ้า มีแฮงท้องเนาะแม่เนาะ จ้า แบบย่างไฟฮ้อนๆ มันอ่อน
แจ่วบองเพิ่น
เออ กับแจ่วบอง
แจ่วบองก็แซ่บแซ่บ
ค่ะ
แซ่บหยังแซ่บมันบ่เผ็ด
ค่ะ
จ้ะ บ่แม่นว่าอันแม่ชีแซ่บแจ่วบองแล้วสิมีแต่ผู้ส่งแจ่วบองมาให้ บ่แม่นเด้อ
<laughs> มันบ่เผ็ด
เอาหมึกนำแน่
ปลาหมึกแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้าปลาหมึกแห้งกับแจ่วบอง
พอได้ย่างอันพอได้ย่างสันจังหันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแม่ชีเพิ่นก็ไปบิณฑบาตบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คุณพ่อคุณแม่ใจดีจากอำเภอเพ็ญเพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำมาต้อนก็ได้นึ่งข้าว
จ้า จ้า
ฮ้อนๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ายกับปลาหมึกฮ้อนๆยามเช้าเนาะ
จ้า
ค่ะพอได้ใส่จังหันให้อยู่เด้อค่ะสำหรับ FC แฟนช่องผู้ที่เอาข้าวสารมาฝากก็ดีเนาะค่ะแอดกันแอดสุภารวยเนาะเพิ่นก็นึ่งฮ้อนๆแม่ชีเฮาก็ได้ปลาหมึกจากคุณแม่สามก้อนเสาฮ่องกงเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะเพิ่นนักว่าสามเพิ่นมีสามพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นได้หยังเพิ่นก็อยากได้สามก้อนเสาคืออันวัตถุมงคลของแม่นี่ล่ะสามก้อนเสาได้เราปังได้เรารวยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
สามก้อนเสามหาเศรษฐีค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณคุณแม่ทางต่างประเทศนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะที่เพิ่นคอยสนับสนุนคอยเฮ็ดคอยสร้างเนาะแม่
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็มารอบค่ำเด้อค่ะเพิ่ง FC เพิ่งกลับไปเนาะค่ะก็เหลือคุณแม่ทางอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเพิ่นสิสวดมนต์แลงนำคุณแม่นำค่ะมื้อนี้ค่ะแอดก็สิบ่รบกวนเวลาหลายเนาะค่ะสำหรับ FC ที่ นี่เนาะแม่เนาะที่ให้แม่
จ้า
เปิดดวงหนุนโชคหนุนทรัพย์ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เนาะค่ะแผ่นทองโคกกระซับค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขขันน้ำมนต์ก็เบิ่งซอยกันเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ลูกก็คิดว่ามันบ่เกิน71 72ดอกเนาะแม่เนาะ โอ้72เนาะค่ะ <laughs> อย่าเว้าหลายเลยแม่ว่าได้สิพาแม่อันยังก็ผิดศีลอีกเด้นี่ที่ว่าได้
จ้า
ดอกไม้สวรรค์เนาะค่ะคิดว่าบ่เกิน72เด้อค่ะพี่น้องเด้อ72 71นี่แหละค่ะ70เท่านั้นตัวหามันสิเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เอาส่วนมากเลขแม่เฮาก็สิอยู่ซับหน้าซับหลังนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อบางเทื่อมันก็เป๊ะบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นเลขเทวดาค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลข
เทพ
ภูมิเลขเทพเพิ่นค่ะ อันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแผ่นทองโคกกระซับนะคะที่ FC แฟนช่องเนาะค่ะบูชามาแม่เพิ่นก็สิทยอยเขียนเช้าเขียนแลงเบิดจาก FC รับแขกเนาะค่ะรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเฮาเพิ่นก็สิมา เขียนแผ่นทองให้แล้วก็สำหรับวัตถุมงคลก็ใจเย็นๆเด้อค่ะผู้ใดบูชามาก็ต้องสวดยัดก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
สวดยัดแล้วแอดก็สิได้ทำการส่งให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบัดนี้แอดก็สิ บ่รบกวนแม่แล้วแม่สิได้สวดมนต์เนาะถึงมีคุณแม่ทางอำเภอเพ็ญเนาะอวยมาหาคุณแม่ทางอำเภอเพ็ญจักบาทก่อนแม่จ้าขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุลูก
ค่ะ
จ้า
คุณแม่คะสวัสดีค่ะอีกรอบนึงแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ค่ะกสิชาสวดมนต์แลงนำแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
งวดนี้ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อแม่เด้อพ่อเด้อค่ะ
จ้าสาธุ
ค่ะที่มาค้ำมาสู้มาซอยเฮ็ดบุญนำเนาะค่ะมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ซอย 1,000เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะร่วมสร้าง
ปู่ก็ได้ ให้ได้หลายๆนี่เด้ อได้มาซอยให้ได้แล้วได้เชื่อ
ค่ะ ค่ะร่วมสร้างองค์ปู่ไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาบัดนี้ก็สิบ่รบกวนเด้อแม่เนาะแต่ที่แน่ๆงวดนี้อัดไปแล้วเด้อ527 <laughs> แล้วก็07แล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้ก็บ่เกิน52กับ59เท่านั้นเนาะเลขอยู่แล้วว่าซั่นค่ะตัวนี้อยู่แล้วเพิ่นว่าแม่รอรับทรัพย์ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาสาธุค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สาธุ